บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราจะต้องการมากนัก เรื่องที่เราไม่คาดคิดเนี่ยมักจะเกิดขึ้นได้เสมอ และเมื่อเรื่องร้ายๆมันประเดประดังเข้ามาพร้อมๆกัน จิตใจของคนเราเนี่ย มันก็จะย่ำแย่ถึงขีดสุด การที่เราจะสามารถฟื้นตัวจากช่วงเวลานั้นได้ บางครั้งมันก็ต้องการการผ่อนคลาย บางครั้ง มันอาจจะต้องการกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ เพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองออกไปจากเรื่องร้ายๆนี้ และเกม A Short Hike ที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็ได้นำเสนอกิจกรรมหนึ่งที่สามารถที่จะผ่อนคลายและ เบี่ยงเบนประเด็นความสนใจของตัวเองเนี่ยได้เป็นอย่างดี โดยเกม A Short Hike เนี่ยนะได้รับการพัฒนาโดยอดัมโรบินสันอยู่ นะและได้ลงให้กับทุกแพลตฟอร์มแล้วในปัจจุบันเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เก่าแล้วระดับหนึ่ง ภาพในเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสีสัน สดใส เข้ากับธรรมชาติในเกมมากๆนะเพื่อที่ทำให้ภูมิทัศน์เนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะและเป็นเกมที่ผ่อนคลาย มันจึงมีเพลงสบายๆให้ฟัง นะเหมือนเรากำลังจะเดินเข้าป่า เมื่อเริ่มเกมมานะครับผมนะเราก็ได้สวมบทบาทเลยเป็นนกน้อยนามว่าแคลร์ ที่จะมาพักร้อนพักใจนะกับป้าเมย์ซึ่งป้าของเราเนี่ยก็จะแนะนำให้เราเนี่ยลองปีนยอดเขาเหยี่ยวดูสิ ฮอกพีคนั่นเอง นะหากว่าเราเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรในตอนที่เรามาพักร้อนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดมุ่งหมายนะซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของเกมเกมนี้เลยเนี่ย มันก็คือการที่จะ ให้เราเนี่ยขึ้นไปณยอดเขา เหยี่ยวให้จงได้ แต่การจะขึ้นไปที่ยอดเขานั้น มันก็ไม่ได้ง่ายได้เหมือนเดินขึ้นบันไดวัด แต่มันต้องปีนป่ายบินร่อนและไต่กำแพงขึ้นไป เรานั้นจะต้องงัดกลยุทธ์เด็ดๆสำรวจเส้นทางที่เราไปได้ รวมถึงรวบรวมขนนกทองคำที่จะทำให้เรานั้นปีนป่ายได้นานยิ่งขึ้น แล้วยิ่งเกมนี้ มันทำให้แผนที่มาเราได้สำรวจได้ทุกที่ด้วย ถ้าเรามีความสามารถเพียงพอแล้วก็ในการสำรวจนะ มันก็ยิ่งพาให้เราเนี่ยดำดิ่งไปกับการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน เรามาดูกันดีกว่าว่าการที่จะขึ้นไปสู่ยอดเขาสูงสุดได้นั้น เรามีตัวช่วยอะไรบ้างนะในการที่จะ ปีนเขาลูกนี้นะตัวช่วยตัวแรกเลยก็คือขนนกทองคำ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยในเกมเกมนี้ มันมีอยู่ทั้งหมด 20 อันด้วยกันในเกมนะเพราะมันเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ย นะกระโดดได้หลากหลายครั้ง นะทำให้เราเนี่ยมีแรงที่จะปีนป่ายหน้าผาได้เป็นระยะเวลานานๆ แต่การที่จะได้ขนนกทองคำมานั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย บางอันเนี่ยอาจจะวางอยู่ในแผนที่ให้เห็นกันจะๆแต่บางอันเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เงินไปแลกมาก็ได้ อีกส่วนเนี่ยอาจจะต้องช่วยชาวบ้านนะถึงจะได้เงินมานะทำ quest นั่นเอง ขนนกเงินนะอันที่สองเป็นขนนกอีกรูปแบบหนึ่งเป็นตัวที่ทำให้เรากระโดดได้สูงยิ่งขึ้น มี2อันด้วยกันในเกมนี้นะขนนกเงินเนี่ย มันจะหายากสักนิดหนึ่ง นะ ผมเองเนี่ยยังหาไม่เจอเลยนะแต่ไปอ่านของคนอื่นเขามานะเขาบอกว่าขนนกเงินมันมี2อัน มันต้องปีนภูเขาสูงถึงจะได้มา หรือได้จากตำแหน่งขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ พลั่วนะอุปกรณ์นะเกมนี้เนี่ยตัวละครสามารถใช้อุปกรณ์นะเปลี่ยนอุปกรณ์สวมใส่ได้ นะมันก็จะมีพลั่วนะอุปกรณ์ขุดดินและหาสมบัติ เราเนี่ยจะต้องเอาไปแลกมาจากเด็กน้อยปราสาททราย นะมันจะขุดได้เนี่ยในบริเวณที่เป็นรอยแตกบนพื้นอย่างชัดเจน ยกเว้น ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ที่ขุมทรัพย์นั้นมันจะฝังอยู่และไม่มีตำแหน่งบอกอย่างชัดเจน ถังน้ำอุปกรณ์อีกอันหนึ่ง สำหรับตักน้ำไปรดน้ำต้นไม้ นะเรารดน้ำต้นไม้ไปทำไมนะเรารดมันเนี่ยเพื่อทำให้ดอกไม้มันบานออกมานะเมื่อดอกไม้มันบานเนี่ยดอกไม้นี้เนี่ยก็จะเป็นสปริงสำหรับการกระโดดของเรา นะการกระโดดนี้ก็จะกลายเป็นทางลัดนะในการทำให้เราปีนเขาได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ ข้อควรระวังเลย นะเพราะการเติมน้ำเต็มถังน้ำนี้มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้งานขนนกทองคำได้ ไม่สามารถปีนหน้าผาได้เป็นเวลานาน นะไม่สามารถ เป็นอะไรที่ลำบากมากๆนะเพราะนั้นกรุณาถ้าตักน้ำขึ้นมาถ้าไม่ใช้กรุณาเททิ้ง เข็มทิศนะอุปกรณ์สำคัญสำหรับเกมนี้ นะไม่ว่าจะใช้เพื่อไม่ให้หลงทาง หรือจะใช้เพื่อบ่งบอกทิศทางในการหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ เข็มทิศมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งนั้น คำใบ้ขุมทรัพย์ล่ะนะบางครั้งเนี่ยการเปิดหีบตามที่ต่างๆนอกจากเงินที่เราจะได้แล้วอีกอย่างที่เราจะได้มาก็คือคำบอกเล่าถึงขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมันเนี่ย มักจะบอกถึงสถานที่แห่งหนึ่งกับทิศทางที่เราต้องเดินไป อีเตอร์ นะอุปกรณ์ขุดเจาะทำลายหินนะเอาไว้ทำลายหินนะเพื่อตามหาขุมทรัพย์ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ใต้หินนี้ก็เป็นไปได้ หรือว่าทำลายหินนะที่มันขวางทางเดินอยู่นะหรือว่าบางทีเราอาจจะเจอหินที่มันปิดปากถ้ำลึกลับ ที่เป็นทางลัดของเราก็เป็นไปได้ บ่อน้ำพุร้อน บ่อนี้เนี่ยมันจะอยู่บนภูเขาสูงที่มีอากาศหนาวเย็นหิมะร่วงโรย ซึ่งอากาศเย็นจัดเนี่ยมันก็ไม่ดีกับนกแบบเรา นะเพราะมันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้ขนนกทองคำได้ เพราะว่าพอเราใช้ขนนกทองคำในการบินโผปีนแล้วปุ๊บถ้าอากาศมันเย็นจัดเนี่ยขนนกทองคำนี้มันจะไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาใช้ได้อีกครั้ง พอเราฉะนั้นแล้วในการปีนผาที่อากาศเย็นจัดเนี่ยมันจะทำให้เราใช้ขนนกไปแล้วใช้ไปเลย เพราะฉะนั้น น้ำพุร้อนนี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะได้สลายขนนกทองคำที่มันแข็งตัวเพื่อจะได้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วเกม A Short Hike ก็ถือว่าเป็นเกมสำรวจแนว Open World ได้เกมหนึ่งเลยทีเดียว แม้ว่าแผนที่ของมันเนี่ยจะไม่ใหญ่มากจริงเหรอนะเดินไปยังงงเลยจนถึงวันนี้ผมอะนะเราจะได้สำรวจอย่างเพลิดเพลินไปกับการท่องเที่ยว กิจกรรมไปกับเหล่าเพื่อนบ้าน ไม่ว่าเราจะเป็นปีนป่ายไปตามป่าเขา นะมีความสนุกสนานเมื่อเจอสถานที่ใหม่ๆ ผมเนี่ยจึงถือว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สามารถที่จะเล่นได้เพลินๆ แบบที่ไม่ต้องกดดันตัวเองอะไรมากนะถ้าไม่อยากรีบจบ นะถ้าปีนเขาไม่ได้เราก็แค่ไปหาขนนกมาเพิ่มเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้น แต่เกมเกมนี้เนี่ยจะสนุกจริงไหม ผมก็ต้องขอให้ทุกคนเนี่ยไปลองเล่นกันดูนะในเกม A Short Hike นะครับ เอาละครับผมและอย่าลืมครับช่องของเรา Mao4K Gamer เนี่ยตอนนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้แล้วซึ่งสมาชิกเนี่ยก็จะสามารถดูวิดีโอได้ก่อนใคร รวมถึงสมาชิก ถึงขั้นเลี้ยงข้าวเนี่ย ก็อาจจะสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะครับ งั้นผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมแล้วมาลุ้นกันว่าผมจะมารีวิวหลังเล่นเกมอะไรเป็นเกมต่อไป ขอลาทุกคนไปก่อนครับผมสวัสดีครับ